สวัสดีค่ะยอดดอย Channel นะคะ วันนี้ยอดดอยจะพาไปชมงานปีใหม่ชาวม้งนะคะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาคอยติดตามชมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะวันนี้ยอดดอยก็จะไปขายประทัดนะคะ ในงานปีใหม่ม้งก็จะมี น้องๆด้วยกันหลายคนนะคะ ที่จะไปร่วม งานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอไปติดตามเพื่อนๆทุกคน ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะยอดดอยก็มาถึงปากทางประตูจะเข้าในงานแล้วนะคะ เดี๋ยวตามยอดดอยมานะคะ ว่าในงานมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูการแต่งตัวของน้องๆเพื่อนๆแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ติดตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาเจอพ่อน้องเมย์นะคะ พี่ทักทายหน่อยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับแอน
ไม่สูงครับไม่ไม่สูงครับอ่าสวัสดีครับ
มาส่งครับค่ะ แล้วพี่เขาขายน้ำนะคะ
ขาย ชาเย็นชาเขียวนม
ตอนนี้ก็ ใช่ขายหลายวันอยู่นะพี่เนาะ
ขนมต้มแล้วก็ปลาต้องโก ไข่นกกระทา
ใช่ค่ะ ถ้าได้ผ่านมาก็มาอุดหนุนนะคะ
น้ำเต้าหู้
และวันนี้ยอดดอยก็มาขายประทัดนะคะ ทุกคนเนี่ยมาขายในงานเยอะแยะเลยมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ มีหลายอย่างค่ะ ไฟเย็นก็มีนะคะ ประทัด พูดนะคะ
ระหว่างไม่ชื่อนะ
ค่ะเดี๋ยวใครติดตามเที่ยวดูในงานนะคะ
ไม่
ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเยอะแยะเลยไปไปเดินถ่ายไปเดิน
งานปีใหม่มงครับ ปีใหม่มงครับ
ไปละ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ยอดดอยก็จะเดินสวัสดีค่ะ ยอดดอยก็จะเดินไปขายประทัดนะคะ ก็จะมีน้องเขมน้องเมย์นะคะ ซึ่งเห็นกันอยู่ประจำนะคะ ก็จะมีลูกๆยอดดอยนะคะ น้องทิพย์น้องวิโก้นะคะ มีน้องใหม่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวด้วยกันค่ะใครไหนบ้าง
เพิ่มมาอย่าเพิ่ง
จ้ามาตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในงานมีอะไรบ้าง
คุยก่อนคุณในแอนหนำอยู่นะ
ไปลูกเดินด้วยกัน
ไหม ไหม
ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินดูกันรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาน้องเมย์มานี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคนถ่ายดีๆนิ่งๆอันนี้
ให้ซื้อดับ
เป็นหูไง
ลงมาจากไหนล่ะมาหาแม่แอนนะ ตอนนี้ก็จะเป็นของกินเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ด้านก็มีส้มตำนะคะร้านอาหารหลากหลายเลยนะคะ มีปลาย่างด้วย นิ่งๆ ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
เออไปเช็คไหม
ไฟแช็กไม่ได้เอามานะ
ก็ของยืมก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูมุมนู้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกอะไรนะบอลเปตองใช่ไหม
ไม่ ลูกข่าง
ประทัดไหม อุดหนุนหน่อย สิบบาทสิบบาท สิบบาทนะคะ แล้วก็ไปถ่ายเลยค่ะในงานนะคะว่าตีอะไรบ้าง
อ่ะ
ไปเทิร์นเลย ต้องให้เขาอธิบายหรือเปล่าว่าถ่ายแบบ ว่าเขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เขาไม่ขายเขามีแต่จ่ายอย่างเดียว โอ้
那搞了路办法没了？你在哪呢？
ลูกไปมาละ
啊？你在哪？
เจ้าลูกเจ้ามั่วมั่วก็เนี่ยอยู่
哎，左一个了呢？
เออตัวลายตัวมา
อย่าไปช่วยนานะช่วยนาขอได้กินไง
จะให้เขาอธิบายหน่อยว่าอันนี้เขาเล่นนี่ยังไงเหรอ
แข่งกัน ทีมละห้าคน
อ๋อ
ทีมปล่อยก็ห้าคนทีมตีก็ห้าคน
อ๋อพี่เขาบอกว่าเขาแข่งกันทีมละห้าคนนะคะทุกคน
ทีมละห้าคนแล้วก็สลับกันปล่อยสลับกันตี
อ๋อสลับกันปล่อยสลับ
ฝั่งนี้ปล่อยห้าครั้งแล้วก็ไอ้ฝั่งตีก็ตีห้าครั้ง
อ๋อ
กดไม่โดนก็
ต้องต้องเอาเสียงพี่เขาหน่อย
ที่คะแนนเขา
ค่ะนี่ก็เพื่อนยอดดอยสมัยเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กๆทุกคนค่ะ แล้ว ก็จะมาดูกันแข่งเขาเรียกว่าอะไรนะแข่งลูกข่างเนาะแข่งลูกข่าง
สวัสดีเจ้าโม
อ้าว ปีใหม่
สวัสดี
นั่งก่อน
ใครสั่งมัน
ค่ะทุกคนคะตอนนี้ยอดดอยก็พามาดูกลุ่มแม่บ้านของชาวม้งนะคะเล่น วอลเลย์บอลกันค่ะ ก็ยอดดอยไม่ได้ไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าแดดร้อนอยู่ค่ะ รู้สึกร้อนนิดนึง ก็เลยมาอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เดี๋ยวมองไปอีกด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีเวที เดี๋ยวสักครู่ยอดดอยจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้มองมาจากมุมที่สูงนะคะ ก็ดูนี่คือ หนุ่มม้งนะคะ แต่งตัวแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี คุณยายชาวม้ง วันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ของพี่น้องม้งทุกคนนะคะ ก็จะมารวมกันในสนามที่แห่งนี้ มาร่วมกันสนุกสนานและร่วมทำกิจกรรมต่างๆของประเพณีชาวม้งกันนะคะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เนื่องด้วยโรคโควิดก็ยัง ไม่หายนะคะ ก็ยังดูโล่งๆ คนก็ไม่ค่อยได้มาขายของกันเยอะเท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวไงก็คอยติดตามชมนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยอดดอยจะพามาชมการเล่นวอลเลย์บอลของกลุ่มแม่บ้านกันนะคะ มานี่เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กัน โอ้ยร้อนอ่ะ ไม่อยากไม่อยากไปอ่ะ จะขึ้นยังไงนี่ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะหยุดเบรกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันก่อนนะคะ ในกลุ่มน้องๆยอดดอยก็อยู่นี่กันหมดเลยค่ะ
ฮะ
นี่คือลูกๆของยอดดอยนะคะ วันนี้เราก็มากันไหว้
ลงมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงที่เวทีกันนะคะ
เม กี่ทีมเลย ไม่ขีดมาจะเว้ยนอกไปหน่อยเนี่ย
ถ้าจากตรงนี้มองไปเมื่อกี้นะคะ
ขนาดมาเว้ยนอกนอกอะไรน่ะ
คือเปตองอยู่ด้านนี้นะคะ
พี่เตียเข็มนะ
แล้วตอนนี้ก็จะมา รู้สึกว่าเขาจะหยุดเต้นกันแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ
อุ้ยปี
เดี๋ยวมาดูการแสดงของน้องๆนะคะวันนี้น้องแต่งตัวสวยมากค่ะทุกคนเดี๋ยว
ก็ ก็ชอบมากเลยเนี่ย พี่โสภา แต่พี่โสภาก็ชอบ ในน้องก็ได้ พี่ฝาแฝด
มากับแม่มา มามาเราไปดูข้างในดู สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูการแสดงของน้องๆนะคะ แสดงสดจากเวที แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนะคะ
英雄本英雄切得错，有那种错里不有天，有母天都被年年到茶杯酒。有母山有德心教，有母西德头年高住。哈哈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 ！别提莫哭，别提莫读。英雄本英雄切得了错，有手里手没能为包子，莫叫老子叫木大家，头大路上切，天里到脚。莫被莫天到茶杯酒，搞到高娘，铁到
น่ารักเนาะ น่ารักมากนะคะทุกคน เดี๋ยวมือสั่นเดี๋ยวมือสั่น รู้สึก
头头大杯酒有木弄，被天莫哭都是包上。
รู้สึกร้อนหน่อย แดดร้อน น่ารักมากนะคะทุกคน น้องๆเขาเต้นได้น่ารักมากจ้ะ
英雄英雄切得了错，
สาวม้งสวยๆทั้งนั้นนะคะ
有那种错里不有黑，哎呦莫天都被年年到茶杯酒。有木山有德心道，有木西德三年高中。哈哈哈
ขาวขาวเนาะ
哈！别提莫哭，别提莫读。
ไหนหรอก
英雄本英雄切得了错，有手里着没能泪包子，莫叫老头
เดี๋ยวเราไปเดินด้านโน้นก่อนนะ เอาไปชมเนี่ย
叫牡丹江，好大路上切
จ้ะ
天里到桥。木北木切
แม่แอนใส่ชุดเหมือนกันหน่อย
到茶杯酒，
ร้อนแล้ว
到东高娘天东中高，头大杯
เย้จบแล้วนะคะ คนไหน อ๋อ เขาใส่ผมไม่เหมือนใครใช่ไหม ถ้ารอที่นี่นานอยู่อะ เราไปแล้วบอ เดี๋ยวไปดูเทปอื่นกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือการแสดงน้องๆอนุบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นในงานที่เข้ามาชมกันนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมี ก็จะ เราเดินดูในงานกันนะคะทุกคน ก็จะเป็น ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ในงานก็จะมีแต่ การละเล่นการแสดง แล้วก็มีกลุ่มชาวบ้านที่มาชมกันค่ะ
เป็นลูกข่างเมานะครับ
ใช่ เป็นลูกข่างของพี่น้องชาวม้งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ เริ่มจะหิวกันแล้วค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดู สาวม้งกันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากค่ะ น้องๆเขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แต่พี่ขอถ่ายนิดนึง น่ารักมากจ้ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะของในงาน มีหลายอย่างเลยนะคะ พี่ขอถ่ายนิดนึง
ตัวหล่อจังเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ข้าวเส้นข้าวซอยเลยนะคะ
ขายอะไรจ๊ะ <laughs> ขายยำนะคะ
อ่าอ่าขายยำค่ะ ขายยำวุ้นเส้นค่ะ นี่นะคะ
จ้ามาขายยำวุ้นเส้นนะคะ มีส้มตำก็มีเนาะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ในงานของกินเยอะแยะเลยค่ะ แต่ยอดดอยจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะคะ มาค่ะทุกคนมาเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้ก็มาซื้อไอศครีมกันนะคะทุกคน
คนเดียว
ร้านไอศครีมนะคะ ก็มากับน้องเข็ม
วิอู้ มันเต้นชุดนั้นเหรือมั้ง
ไอ้ตีแค่สองก้อนละ อีกแล้วค่ะ
แต่แต่เป็นฟรีสไตล์มาก
ซื้อไอไอติมลูก อันนี้มาเนี่ย โชว์กันหน่อย นี่นะคะไอไอศครีมยอดดอยกับน้องเข็มนะคะ น้องเข็มมองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
กินด้วยกันนะคะ อือหือ ตอนนี้กำลังหาร้าน ของกินอยู่นะคะ เรายอดดอยจะพามากิน อาหารร้านของพี่เขาที่รู้จักกันนะคะ ว่า แล้วเราจะมีอะไรบ้าง ขนมจีน
ฮะ
ขนมจีน
จะกินเหรอ
กินนี่ค่ะ
เพื่อนตัวนี้แล้วแม่
ตอนนี้นะคะยอดดอยก็สั่ง ขนมจีนของเจ๊เดือนนะคะ ทุกคน
อร่อยนะคะ
ค่ะอร่อยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครได้ผ่านมาบ้านนาบะแปะก็มาช่วยอุดหนุนเจ๊เดือนกันนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะทั้ง
ค่ะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ข้าวเส้นน้ำงิ้ว
ก็ข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ
อร่อยค่ะ
แล้วก็มีอะไรอะข้าวโพด ข้าวโพดอบเนยใช่ไหมคะ
น้ำมะพร้าวโพดอบเนย
ข้าวโพดอบเนยค่ะน้ำมะพร้าวนะคะ หลายอย่างค่ะ น่าทานทีเดียวนะคะทุกคน เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู มาดูหน้าตากันนะคะ ที่ยอดดอยสั่งนะคะ ก็จะเป็นขนมจีน
นี่กับมาม่า
มีไหนจ๊ะปองปอนโชว์หน่อย แล้วน้องเข็มก็ได้มาม่านะคะ
มาม่ากับลูกชิ้นนี่ค่ะ
มาม่าแล้วก็ ขนมจีนเหมือนกันค่ะ มาดูหน้าคนกินหน่อย ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากินกับยอดดอยนะคะ มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวกันค่ะ ไปโชว์คำหนึ่ง แล้ว อ้าว ปอโชว์หน่อยอร่อยไหมคะ อร่อยนะ
Very good.
<laughs> ไหนน้องเข็มไหน น้องเข็มยังไงนะ อร่อยไหม Good very good โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ
อิ่มแล้วนะ
เปิดหรือยัง เปิดบอกเลยนะ ตอนนี้ยอดดอยก็ กินขนมจีนหมดแล้วนะคะทุกคน หมดเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับแล้วนะคะ แต่ยังไงวันนี้คลิปนี้ยอดดอยก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับยอดดอยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ